ดีค่ะพวกเรา
แอบรีแอคอ้าวไม่ช่วยกันพูดเลย
ไออยู่ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ใหม่ของช่องเราที่ไม่ใช่ React Series
จะเป็น
แต่ยังเป็นคอนเทนต์
ถูก
React อยู่นะคะนี่คือการ React เพลง T-pop วงแรกของช่องค่ะ พิเศษหน่อยเพราะว่าวงนี้เนี่ยเป็นนักแสดงซีรีส์วายนะคะ5คนมารวมตัวกันนะคะชื่อวงว่า
เด็ก
ใช่ซึ่งเพลงนี้เราสนใจมากเพราะว่าเราไปเห็นชื่อโปรดิวเซอร์นั่นก็คือ
พี่ไฮ
พี่ไฮวง Paper Plane ไม่ใช่
สภาพร
เพราะว่าเราชอบเพลงพี่ไฮหลายๆเพลงที่ทำให้ 4EVE แล้วก็ทำให้ BUS มากเนาะเราก็เลยจะมาดูว่า Clang Clang จะออกมาเป็นยังไง
ถูก
เดี๋ยวเราเลือก main ก่อนไหมเพราะว่าเรารู้จักน้อง5คนหมดเลย
อ่า
พี่ป๋อ
มาพี่ปอ
เลือกก่อนได้ปะ
พี่อ๋อโอเคพี่เชี่ยยากอะลูกทั้งนั้นเลย
อืม
อ้าวเอาแล้ว
พี่ป๋อ
เธอเลือกปอใช่ไหม งั้นพี่ขอเป็น ปอเหมือนกัน
ใคร
เนาะ
ใคร
อู่ค่ะ
ปอกับอู
กูว่าแล้ว
ไม่เราเลี้ยงมาตั้งแต่แบบรายการเนาะ
อ่ะงั้น อ๋อ ตั้งแต่ last season
ดิฉันขอเลือก ติวเตอร์ค่ะ
อ๋อพี่ติวเตอร์ใช่ไหม
ดิฉันขอเลือกติตีค่ะ
ติติอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวมาดูว่าหลังจาก
เอ๊ะ
MV อ่ะ
จร
เมนเราจะเปิลี่ยนไหมเพราะว่าอันนี้คือเมนที่เราเลือกมันมาจากการที่เราดูซีรีส์
ง ใช่เรารู้จักเราแบบเออเห็นเขาม
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจาก
า
MV จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยววันนี้เราจะดูทั้ง MV นะคะแล้วก็ดูเป็น T-pop Stage ด้วยไป
ติดออฟสเตจ
let's go
ไป go go
เอาให้หน่อย
กดอันนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
มา go น้องไปขโมยอะไรรถใครมา
ซิลเวอร์
เจมส์ซู
เออ
สแกนหน้าเหรอ
อ๋อยิม
เฮ้ยทุกคนคือแบบเกี่ยวกับรถหมดเลยอะ
ตีติวเตอร์
ก็หล่อเนาะ
มาก visual มาก
Hey no เธออย่ามองตา Looking at me for too long now baby เธอเป็นใจตาเพราะฉันลงแล้วเธอก็เตรียมลา
ชอบชุดอะ โอ้โหโทนเสียง
Not okay ถ้าเธอคิดจะ hit and run I got to stay เรามาจบเรื่องนี้ด้วยกันเถอะเพราะเธอน่ะเริ่มก่อน
เบาไป
Lose control into the red zone
อุ้ย
เสียงตีทำไมหล่อ
อยากให้มันเริ่ม on เธอระวังเอาไว้ให้ดี Ready and alive for the green light Actually มาเข้าที่ระวังไป
แอบได้ยินใน TikTok มาแล้วแต่อันนี้มาดู MV แล้ว
จะที่แรงแบบว่ามิดใหม่ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang. Clang clang. Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
ผมสีน่ารัก
Baby feel the right the thrill hitting right เด้งเข้าไปถึงใจ
ใช่
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
Welcome to my game นี่อโซนเด็กเร็วแรงยิ่งกว่าปกติเธอก็รู้ว่าแถวนี้ไฟแรงแบบ unlimited
Raise love กับฉันสักที
เรามองเจมส์สวยๆตลอดเลยโอ้เข้มโอ้ย
Friend จะเข้ามาใส่ก็ให้คิดดีๆ Return your body's my name แปลว่าจองจองอยากจะลองลองเธอได้ยอมยอมเป็นของฉัน
สี ติวเตอร์หล่อเมื่อกี้
We go bang bang we go clang clang แบบว่าแรงแรงฉันจะยอมให้เธอเป็นของกันและกันเพราะเธอดู
โอ้
อุ้ย
เริ่มก่อน Lose control into the red zone
คือ visual ได้ทั้งวง
สุด
Three Baby at the life for the beat night two ให้เธอรีบมาเข้าที่
อุ้ย
the one by one ฉันจะอยู่คน
โมยิม
ผมสวยนะ
รีบ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
คือเปิดในผับได้เลย
สนุกอ่ะ
อุ้ยยิ้มเมื่อกี้ ยิ้มหมา
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
แกว่งแกว่ง
Baby feel the drive the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
แกว่งแกว่ง หลอนอยู่นะ
Baby ไม่ต้องพูดแค่เธอโชว์มันมา Drifting through the night like a supercar.
เหมือนฉันจะได้เมียนใหม่
เขาอยากจะรู้สิ่งที่เธอต้องการ
ๆอย่าเป็นคนเดียวกันนะ
I'm do it for you.
ใครเมนร้อง
ทุกคน
เออทุกคนดูเสียงดีอ่ะ
แต่เมนเต้นนี่
ต่อปะ
Baby feel the vibe the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
แกว่งแกว่ง ไม่ต้อง
เพลงมันพายโยกเนาะ
โอ้โหยิม เพลงพาโยคือถ้าหลับตาฟังคือแบบ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ทำรถใหม่ทำรถใหม่
เท่อะ
รถ DEXX
อ๋อ ใช่หรอ
โอเค ดูมันดี Music นะคะ
อุ้ย
DMD Music โอ้เลิศมันดูแบบเอาแบบ
รอ มันดูแบบ แป๊บเดียวอะจบแล้วอ่ะโอ้
futuristic ละกัน futuristic
อุ้ย
โอเค อ่ะหลังจากดู MV หลังจากดู MV ยังมีคนเดิมไหมไม่
รถกราฟิก
ดิฉันยังปักคนเดิมค่ะ
<laughs> ฉันช็อก
อืม
ฉันช็อกติวเตอร์
ใช่ อ๋อโอ้ติวเตอร์
อย่าบอกว่าคนเดียวกัน
ไม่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 
คนเดียวกันเหรอ
อะไรกันอะ
โอเคของเราเราชอบติวเตอร์เราว่าติวเตอร์ visual แต่ถ้าเสียงอะเราชอบตีตี
อืม ใช่
รู้สึกว่าตีตีเสียงโทนเข้ากับเพลงมาก
อืม
เออแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนเราเลือกติวเตอร์ที่เราว้าวเพราะว่าเราไปดูดูมันดีแลนด์มาเรารู้สึกว่า
อืม
ในดูมันดีแลนด์อะมูยิมค่อนข้างที่จะกระโดดออกมาเลยกระแทกตาเลยโอ้โหน้องคนนี้เก่งจังอะไรเงี้ยแต่
อืม
ใช่
พอมาดูใน MV เชี่ย ติวเตอร์แบบ ติวเตอร์ catch สายตาเราว่าแบบ
แบบ เขาดึงเราดูว่าให้มองให้
catch my eyes
อืม
เรามองเขามากอ่ะ
ต่อเลย
อืม
ถ้าเป็นพี่นะพี่ว่าเมนหน่อยพี่อะเจมส์สุ
เออ
พี่ชอบแรป
อยู่ดีก็หล่อหล่อมากแล้วเสียงเข้ามาก
เออ ใช่อยู่ดีก็อุ้ยเชื่อแรปดี
เสียง
ใช่
ใช่เพราะว่าก่อนอันเนี้ยน้องโดนมาเยอะมากเรื่องการร้อง
ชอบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ
อืม
ตอนนี้แบบดีเลยอ่ะ
เชี่ย ดีอะ
ลายตรงลายเต้นอ่ะ
ว่าโดนตกมาแล้ววะ
หรือโดนตกมาแล้ว
อีกแล้วเหรอ
หนูลูก
อึ้งติดตีเพราะเหมือน
หยุด โดน
เพิ่งเคยได้ยินตีร้องเพลงแบบขนาดเนี้ยเออ
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
แบบอึ้งติดตีมากแล้วช็อตที่แบบนอนบนเปลแล้วมองแบบโอ้โหตาย
เธอชอบเมะหมาเหรอ
<laughs>
เออเพิ่งรู้เหมือนกัน
ฉันชอบเมะหมา
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวเองชอบ
เอออ่ะมาเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกัน T-Pop Stage นะคะ Presented by Pepsi
แอบเห็นแล้ว
นะคะ มึงหูทุกคนหู โห หู
โอ้ โห
หูหมดเอามีหกคนเนี่ยไม่ใช่ห้า แล้วเราพูดห้าไปตอนเลย
พี่พูดคนเดียว
อืม
โดนเลย
เออเปิด
ก็น้องต่อแถวห้าคน ขอโทษนะทุกคนหก
โอ๊ยโดนทุบหน้า
โทษพี่เลยพี่ขอโทษที่พี่พูดผิด
โอ้ยยิ้มผมแดง
โอ้ my god
ดูมันดีอะทำผมให้เด็กหล่อทุกทรงอยู่แล้ว ไม่ห่วง มีเบาโชว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครให้กัดปาก
Hey no เธออย่ามองตา Looking at me for too long now oh baby ทำให้ชายตาเพราะฉันหลงแล้วเธอก็เตรียมลา Not okay ถ้าเธอคิดจะ
ขอดู performance
hit and run Got to stay เรามาจบเรื่องนี้ด้วยกันจ้ะเพราะเธอน่ะเริ่มก่อน Lose control into the red zone อยากให้มันเริ่มออกเธอระวังเอาไว้ให้ดี Three ready at the light for the green light Two ให้เธอหลีกมาเข้าที่ระวังไป One ฉันจะเหยียบคันเร่งแบบว่ามิดใหม่
Here we go, here we go, chitty chitty clang clang.
Clang clang.
Here we go, here we go, chitty chitty clang clang.
Baby feel the right the thrill hit it right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, chitty chitty clang clang.
Welcome to the game นี่อโซนเด็กเร็วแรงยิ่งกว่าปกติเธอก็รู้ว่าแถวนี้ไฟแรงแบบ ultimate
Raise love กับฉันสักที
ใช่เป็นชุด
แรงฉันเข้ามาแซงก็ให้คิดดีๆ Return your body is my name แปลว่าจองจองอยากจะลองลองเธอจะยอมยอมเป็นของฉัน We go bam bam we go clang clang แบบว่าแรงแรงฉันจะยอมให้เธอเป็นของกันและกัน
กล้าไอดอล
เพราะเธอน่ะเริ่มก่อน Lose control into the red zone
สว่างมากเลย
อาการมันเริ่ม
กูกับไม่ได้ร้องพร้อมกันกับน้องปอ
Three ready at the light for the green light Two ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไป One ฉันจะเหยียบคันเร่งแบบว่ามิดใหม่ Here we go, here we go, chitty chitty clang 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 clang. Here we go, here we go, chitty chitty clang clang. Baby feel the drive the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, chitty chitty clang clang. Baby ไม่ต้องพูด
เป็นวงที่ใช้ face expression ดีมาก
Drifting through the night like a supercar.
สื่อสารทางหน้า
Girl อยากจะรู้สิ่งที่เธอ
หล่อคือหล่อเลย
I'm do it for you.
ส่งถึงอะ
นักแสดงมึง อุ้ยเจมส์ หล่อว่ะ
Baby feel the drive the
แล้ววันที่ไปเจอเขาที่งานแซบออนเซลอะ เขายังสวยอยู่เลยอะ
Here we go, here we go, chitty chitty clang clang.
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang. Oh, clang clang. Down with the beat, the we go. Yeah, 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 yeah. Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
อ๋อ
ไปค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นสาววายปะเนี่ยคนที่จับเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs>
อุ้ย mini heart เวอร์
เฮ้ยมา
เปลี่ยนมาอีกแล้วอ่ะ เปลี่ยนมาอีกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไปในทุกคลิป
พอดูคลิปนี้แล้วเปลี่ยนมาอีกแล้วอ่ะ
ให้คนอื่นพูดก่อนบ้าง
เชนเลย
เรามีรายละเอียดที่จะพูดเยอะ
โอ้ รู้สึกแบบ เจมส์สูอ่ะลายเต้นกระแทกตามากชอบมาก
อืม
รู้สึกแบบพร้อมมากตอนเนี้ย
เธอเจมส์สุดแล้วใช่ไหม
ใช่
ของเรา
ไป
เป็นอูอูอ่ะ พอมาคลิปนี้เราเป็นอูอูเพราะว่าเรารู้สึกว่าอูอูมีร่างไอดอลที่เราชอบดู
อืม
เออเราอะเป็นติ่งเคป๊อปหนักมากทุกคนถ้าใครรู้จักจะรู้ว่าเราแชร์ Kiss of Life เราแชร์แบบATEEZ
ถูกมาก
เราแชร์อะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากถ้าให้แบบ ใกล้เคียงกับคำว่าไอดอลที่สุด on stage วันเนี้ยนะเราให้อูอู
อืม
เออเราให้อูแม่งเอาอยู่มาก
จริง
ไม่ว่าจะชุดไหนก็เอาอยู่
งั้น ขอกลับมาที่พี่ป๋อแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ป๋ออะเสียงไม่ตกเลย
ชายมาก อืม
อืมอันนี้คือร้องสดไหมอ่ะเรารู้สึกว่าเสียงมันไม่สดป่ะ
คือแบบ โห ไม่แต่ว่าเขาแบบ action แบบ face อะไรนะที่บอกอะ
Face expression
ใช่มันแสดงออกมาชัดมากอะ
ทุกคนเลยด้วยอ่ะ
เออ
ใช่
แต่ว่ารู้สึกว่าเนี่ยโฟกัสแบบT-Pop
ใช่
เสร็จอะโฟกัสที่ป๋อเยอะมากเลยตอนเนี้ย
อืมหรือว่าตาเราโฟกัสเองหรือเปล่าเพราะฉันโฟกัสแต่อูอู
อืม โอ้นี่เห็นเป็นสู
เพราะมันแล้วแต่ตาเราเปล่า
เออว่ะ
<laughs> น่าจะเป็นตาเรา
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าให้พูดเนาะ เรารู้สึกว่าเราชอบ MV มากกว่า performance
อืม
อ่าใช่ใช่
เรา รู้สึกว่าการเต้นอ่ะแน่นอนว่าจุดแข็งของวงเนี้ยน่าจะเป็นเรื่อง
ใช่
visual แล้วก็ face expression ที่น้องบอกเนาะ
ใช
อือฮึ
่
แต่ทีเนี้ย เราว่าลายเต้นอะ
ยัง
เหมือนยังมันยังไม่เท่ากันอันนี้พูดตามตรงพูดเพื่อเพราะว่าเราอะชอบวงนี้นะเราชอบน้องๆแล้วเรา
ใช่ อืม
ใช่
ก็ติดตามผลงานก็ เราไม่รู้ว่า เราพูดออกไปเราจะโดนโจมตีไหมแต่คือเราพูดด้วยความหวังดีจริงๆเราอยากให้
ใช่ อืม
มันดีขึ้นอืม
ใช่เพราะเราเป็นนัก reaction เราพูดในสิ่งที่เราเห็นแล้วสิ่งที่เราคิด
ใช
ใช่
่
มันคือการคอมเมนต์ใช
คือไม่ได้จะโจมตีแต่แค่บอกว่า
่
ลายเต้นน้องยัง จะใช้คำว่าไม่เท่ากันก็ไม่ได้เพราะทุกคนมี personal
ใช่
ใช
dancing skill ก็คือหมายถึงว่าลายเต้นมันไม่ซ้ำกันหรอก
่ อือหือ
อืม
แต่ละคนมีลายเต้นของตัวเองแต่ความไม่เท่ากันของแรงอะ ท่านี้แรงท่านี้เบาอะมันไม่
ใช่
energy
คือ
เท่ากัน
energy
ถ้ามองในมุมภาพรวมใหญ่ๆแบบที่เราได้เห็นน่ะมันเลยความมีความรู้สึกแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยกับที่บอกไป
ใช่
อือหือ
ใช่คือตอนแรกอ่ะเราเห็นตั้งแต่ในคลิป
ใช่
TikTok อะที่ว่ามันเริ่มมีท่าเต้นแล้วก็มีน้องๆวงอื่นมาเต้นบ้างอะไรเงี้ยเราเห็นแค่ท่อนฮุก
อืม
เออเราก็รู้สึกว่าเออท่าน้องไม่เท่ากันอืมลายเต้นอ่ะมันคนเราลายเต้นไม่เหมือนกันได้แต่ energy และความแรง
ใช
มันต้องเท่ากัน่ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเป็นนักแสดงด้วยหรือเปล่ามีเวลาซ้อมน้อย
อือหือ
อืม
ก็เป็นไปได้แต่ในเมื่อค่ายเลือกที่จะมาทำ DEXX แล้วค่ายเลือกที่จะลงสนาม T-pop แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ ปรับตรงนี้อีกนิดนึง
อืม
เหมือนช่วงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆก็มี ATLAS อ่ะช่วงเพลง
ใช
Mayday Mayday อ่ะ
่ ไม่ได้ไม่ได้ก็โดนเหมือนกัน
เราก็พูดเหมือนกันว่า
ใช่
มันทำได้ดีกว่านี้แล้วน้องก็ปรับมาเรื่อยๆเราก็หวังเหมือนกันว่า
อืม
DEXX
อืม
ได้รับคำติชมในช่วงแรกๆไปนะคะก็จะเอาไปปรับเพราะเราก็ยังอยากเห็น DEXX ในซิงเกิลต่อๆไป
ใช่
อืม
ถูก
<coughs> คัดออกเลย
อืม
เหนือจำเรายังอยากเห็น DEXX ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นแล้วก็ต่อๆไปอ่ะเพราะเพลงแรกอะติดหูมากนะ
ใช่ ใช่เพลง
ใช
ตอนเนี้ย
ดัง่มาก
three คือทูว่าคือเราสามารถแบบ
เออ Here we go
ไปกับเขาได้อ่ะแล้วใน TikTok อ่ะเชื่อไหมว่ามันหลอนมาก
เออ
ใช่มันติดหู
ใช่
มันติดหูเพลงดีแล้วเพลงดีแล้ว
จริง
face expression ดีแล้ว
ใช
ๆเออ่
costume ดี MV ดีแล้วเหลือแค่ performance
ใช่
นิดเดียวเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของ
ใช่
face expression หรือการร้องอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าน้องร้องสดไหมด้วย
อือฮึ
ถือว่าสดไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อันนี้น่า
ไม่กล้าพูดแต่
ใช่
เออ
ว่าที่เห็นชัดนั่นก็คือ performance ในด้านของการเต้น
ใช่อาจจะพวกแบบด้วยการด้วยเวลาซ้อมด้วยอะไรด้วยอาจจะมีแบบผลตรงนั้น่
ใช ใช่ใช่แต่เราเชื่อว่ามันจะดีขึ้น
แต่เราก็อยากเห็นใช่
ใช่
เราเชื่อว่ามันจะดีขึ้น
เราก็ยังจะรอติดตามอยู่
เพราะว่าดูมันดิเป็นอีกค่ายหนึ่งที่เขาฟัง feedback มากนะ
ใช
อืมใช่ใช่ใช่
ฉัน่เชื่อว่าพี่ออปชั่นน่ากำลังแบบดูแล้วก็scroll อ่านอยู่ว่า
อาจจะไม่เห็นพวกเราก็ได้แต่แบบเออ
ใช่อาจจะเห็นคนอื่นๆเราเชื่อว่าอีกหลายๆคนน่าจะเห็นแบบเดียวกับเรา
อืม ใช่แล้ว
เรา ว่าเป็นเรื่องดีนะ
อืม
การที่ T-Pop มีวงใหม่ๆออกมานะคะแล้วก็คนไทยด้วยกันก็มานั่ง
ใช่
บอกว่าจุดไหนควรต้องปรับเพราะว่าเราก็ยังอยากให้ T-Pop อ่ะขึ้นเป็นแบบ
ใช
ใช่
บนสุดของห่วง่โซ่อาหารอะ
ถูก
ซึ่งทุกวันนี้มันดีนะ
ถูก
ทุกวันนี้ T-Pop มาแรงมากเราก็อยากให้ DEXX ก็เป็นหนึ่งในวงที่แบบคนเห็นอุ้ยมี DEXX อยู่ใน line up ไปดูดีกว่า
ใช่ ใช่
ที่ไม่ใช่แค่โอ้ยนี่ฉันดูซีรีส์วายเรื่องนี้น้องคนนี้เล่นไม่ใช่เราอยากให้ทุกคน
อืม จดจ
จำ DEXX ในเวอร์ชันของการเป็นไอดอลแล้วก็เป็นนักร้อง
ำอืมใช่
ใช่อันเนี้ย
แต่เพลงติดหูจริงอยู่ในหัวเลย
จริงเพลงติดหูมากดี มาก
Here we go here we go ชิ
Here we go
ชิติชิติแคลงแคลงเห็นปะเราร้องไห้ทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนนี่ก็คือการ
ชิคแคลงแคลง
react เพลง CLANG CLANG จากวง DEXX นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ
เด็ก
enjoy ไปกับคลิปนี้นะคะใครที่อยากจะสนับสนุนวง DEXX นะคะก็สามารถเข้าไปดูเพลง CLANG CLANG นะคะได้เลยในช่องทาง YouTube ของ DMD Music นะคะ
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วก็ตอนนี้นะคะ สามารถดูเป็นเวอร์ชันหลายเวอร์ชันมากมีแบบ fancam ด้วยแล้วก็มีเป็น T-pop Stage ด้วยนะคะทุกคนค่ะเข้าไปดูกันได้เลยอยากจะบอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังหรอกในเรื่องของ
ใช่
visual นะคะแล้วก็ face expression เนาะ
เรื่องเสียง
แล้ว
และภัยพิบัติของโลกมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว บอกเลยว่าครั้งนี้เราไม่ได้มากับการ React Series ใช่ไหมครับพี่ขิม
จุก
เพราะวันนี้นะครับเรามากับการ
วันนี้เรามา
Reaction
Behind the scene ของ MV CLANG CLANG ครับ
เย้ บอกเลยว่าวันนี้ เราเป็นแก๊ง หญิงล้วนเพราะว่าผู้ชายของเราไม่มานะครับ
ซีน
ก็คือพี่พีเควันนี้พี่พีเคอาจจะ
ใช
ใช
ติดธุระนิดหน่อยนะครับ
่
่
ทุกคนอาจจะแบบไม่ได้สะดวกมา react กับพวกเรานะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคลิปนี้สนุกเหมือนเดิมใช่
แน่นอน
เพราะฉะนั้นนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับการ reaction behind the scene CLANG CLANG
ของวง DEXX ครับ
บาย
ไป ชอบผมยิมมากเลย
หล่อ
สีผมยิมคือแบบ แต่สีน่ารัก
ตอนดู MV คือแบบที่สะดุดตาคนคนนึงมาก
ใช่
ติวเตอร์หล่อมาก
ติวเตอร์หล่อจริงหล่อหล่อมาก
คือแบบ
แต่แค่รู้สึกว่าสี
ที่กองถ่าย MV เพลง
เนี่ยนะ แย่งซีนมาก
ครับผม CLANG CLANG นะครับก็มาถึงหัวใจที่ไม่มีวันแตกสลาย Unbreakable Heart ก็คือเสียงเหล็กกระทบกันแรงแรง ใจเหล็ก
ที่ทำมาด้วยเหล็ก แล้วจะไม่มีวันแตกสลาย
แล้วนี่พวกกุญแจจะไปไขบ้านใครไม่กุญแจรถไงกุญแจรถ
ไม่กุญแจรถอะไรแบบ
กินหมดเลยครับกินหมดเลยจริงผมจะไปไขหัวใจของทุกคนนะ
ว้าว มันไม่ขายได้แล้วแหละพี่ ดิ
เราอะรับบทเป็นแบบว่าเป็น feel เหมือนแบบเป็นช่างรถยนต์ใช่ครับผมเป็นช่างซ่อมแบบอะไรอย่างนี้วิศวกรผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาสร้างรถขึ้นมานะครับผมซึ่งเป็นรถของ DEXX นั่นเองแล้วมาดูกันนะครับว่ารถของ DEXX เนี่ยจะเป็นยังไงครับผมไปเลยครับไปกัน
โอ้เขาใช้กล้องใหญ่เลย
Hey no เธออย่ามองตาเธอเคียงตา me for too long now baby เธอไม่ใจตา เพราะฉันลงแล้วเธอก็เตรียมลา
โอ
เค ถ้าเธอคิดจะ hit and run
เตอร์ไม่อยากมีแม่ใช่ปะ
To stay เรามาจบเรื่องนี้ด้วยกันเถอะ
โอ้โห
เพราะเธอน่ะเริ่มก่อน lose control into the red zone อยากให้มันเริ่มออกเธอระวังเอาไว้ให้ดี Ready at the light for the green light ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไปฉันจะอยากขึ้นแรงแบบว่ามิดใหม่ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
แต่ท่ามันดีมากเลยนะพูดถึง
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang. Baby feel that right that deal hitting right เด้งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
ร้องดีแล้วพี่ยิมแต่ตาคิ้วทั้งหมดคิ้วตลอดเวลา ไปลูกสู้ครับ ร้อนแค่ไหนก็สู้
แค่นี้จอบมาก
คุ้นๆหรอ
มีหนักกว่านี้อีกปะ
โรงงานดูมันดีไปเลย
เหมือนที่ถ่ายอันนั้นอ่ะคลิปอะไรนะ
เจอกันปีหน้า
เออเหมือนว่าผีสิงอ่ะ
ติดแล้วไง
โหสวยมาก
ใครรู้คอมเมนต์ค่ะ
โอ้ยหักเหรอ
อาจจะร้อนมากแล้วได้แรงเกิน
เก่งมากอะไม่มีเหงื่อสักหยดเลย ถ้าเป็นเนี่ย
ซับ
อ๋อเหรอ แต่ชอบเสื้อยี
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang. Baby feel the drive the thrill hitting right เร่งเข้าไป ถึงใจ
เข้าใจความว่าคือกล้อง MV อ่ะมันเวอร์ใช่ปะ
Welcome to my game นี่อโซน
แต่กล้องเบื้องหลัง
DEXX เร็วแรงยิ่งกับปกติเธอก็รู้ว่าแถวนี้ไฟแรงแบบ
ก็เวอร์
unlimited
Raise love กับเธอสักทีใครจะเข้ามาแซงก็ให้คิดดีๆ Return your body is my name แปลว่าจองจองอยากจะลองลองเธอจะยอมยอมเป็นของฉัน We go bam bam we go clang clang แบบว่าแรงแรงฉันจะยอมให้เธอเป็นของกันและกัน เพราะเธอน่ะเริ่มก่อน Lose control into the red zone อาการมันเริ่มออกเธอระวังเอาไว้ให้ดี Three Ready at the light for the green light two ให้เธอรีบมาเข้าที่ the one by one ฉันจะอยู่คนเร่งแบบว่า midnight Here we go here we go ชิตี้ชิตี้ clang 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 Here we go here we go ชิตี้ชิตี้ clang clang Baby feel the drive the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go here we go ชิตี้ชิตี้ clang clang
ถ่ายเต้นนะครับเป็นครั้งที่สองของเรานะครับ
อุ้ยอ้าวถูกไหมเหรอ
ว่า energy เราก็ยัง
แรกเลยมึง
เหลืออยู่นะฮะ
ซีนแรกเลยมึง
ดูมาแล้วจริงป่ะ
ไม่วันนั้นเราเรียนกันสามคนไง
ไม่หรอ
มึงก็ดูไม่ใช่เหรอ
ชุดเท่มากนี่คือแบบเป็นฮิปฮอปสไตล์แบบว่าเท่มากแบบมันมากับท่อนแบบของเราที่อยู่นะไปรอดูใน MV เลยนะว่าแบบ
นอนใน
เท่ขนาดไหน
ใช่ไง
จอแต่ว่าวันนี้แบบจะทำให้
พี่สามารถหลับบนนี้ได้
เท่าที่จะทำได้
เก็บหลับได้ทุกที่ค่ะเนี่ยก็หลับได้
น้องตีเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เท่มากเลย
อันนี้น้องตีหรือพี่ตี
อันนี้เฮียตี
เฮียตี
มองกันนะมองกันนะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปถ่ายคู่ต่อเดี๋ยวเราถ่ายที่แล้วเราเตรียมตัวที่ไปถ่ายแบบยาวๆอีกโลหนึ่ง
อย่าพูดถึงโใน MV ค่ะ
พร้อมกับอีกชุดหนึ่ง
ใครพูดถึงทีหยิบปืน
ไม่เสียแรงเลยที่แบบไม่อยู่
สวัสดีครับ
แต่ว่ามิวก็เด็ก
ตอนนี้ก็กำลังจะลอง
ไม่ใช่หนูค่ะ
เขาชมมุ้ย
ตอนแบมแบมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เขินอะทำไมอันนี้ไหน
ทำไรแล้วก็
โดนแล้วความรุนแรง
เหมือนไอ้นี่
เขียวเหมือนหอกบ้าน
อย่า
กรีนสกรีนเวอร์
อยากแปะรูปบ้างเลยแต่กลัวโดนเข้าหมายปะปายา
โอ้ มันเป็นอันนี้
ใช่
แล้วเนียนอยู่เนอะ
เอ้าฮะ
นี่รถอันนี้เหรอ
Here we go here we go ชิตี้ชิตี้ clang clang
ใช่
เอาคิดว่า CG
เออก็ไม่รู้หนัง
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
น่าจะจริงๆด้วย
Feel the drive, the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
เต้นแล้วแบบรถมันแยกส่วนแล้วก็ไปรวมแล้วก็เป็นซีน
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาดูนะว่าเนี่ยลุคของพี่ๆลุคที่สองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปกัน
อันนี้เป็นพี่ตี
สีขี้มู
โอ้
นี่เราจะมาเช็ค
ว่า ขี้มุก
กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็จะเป็นลุคสีขาวสดใสเป็น
พี่อู๋ใส่แขนสั้นคนเดียวไม่เห็นว่าเห็นกล้ามโอ้โหไม่ต้องเงาแล้วมั้งแม่
สองเป็นไงบ้างเป็นแรปเปอร์สมัยแบบยุค2000
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดละกับ section สุดท้าย เราจะไปเต้นรอบรถกันนะไปดูกันว่ารถของ DEXX เป็นยังไง
ขาวมากเดี๋ยวขาวมาก
บอกเลยชอบชุดนี้ของติวเตอร์มากคือนั่งดูหน้าหล่อ
เดี๋ยว
ช่วยแล้วเพราะเราคือเด็ก
Girl อยากจะรู้สิ่งที่เธอต้องการ
ฉากที่แบบไป
Do it for you.
หล่อมาก
เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็น
เนี่ยฉากเนี้ยไม่ไหวจริง
Baby feel the drive, the thrill hitting right เร่งเข้าไปถึงใจ Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
เป็นฟอร์มแขนยังกีฬาสีเลย
สะบัดผ้ามาปิดกล้องเลยกับผ้า
ตุ๊กตาหมีไม่ได้แบ่งเลย
ดูธรรมชาติไม่ได้ต้องแบบผ้าสวยมาก
เด็กๆ ของเด็กๆเรียบร้อยค่ะ
พี่ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
เย้ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับการถ่ายทำ MV ครั้งแรกของวง DEXX ซึ่งเป็นชื่อเพลงว่า
Clang Clang บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจทำมากๆครับวันนี้แล้ววันนี้เราเปลี่ยนไปตั้ง3ลุค
ใช่ครับทุกคนชอบลุคไหนบ้างครับ
นั่งครับ
เฮ้ย
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
โอ้โห
ยังไม่หยุด
งั้นลงไปเลยพี่
เฮ้ย
นั่นแหละครับผมก็ช่วยกันมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าชอบลุคไหนบ้างชอบซีนไหนบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยเพราะว่าอยากจะบอกว่าทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานมากๆทำงานแบบหนักหน่วงมาก
เก่งมากครับ
แล้วก็พวกเรานะครับผมทั้งหมด6คนก็ตั้งใจทำงาน
ใช่ครับพี่เจมส์เพราะว่าพวกเราเนี่ยถ่ายกันแบบทั้งวันทั้งคืน
ใช่
จริงถ่ายมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอ้
แข็งแรง
ทำไมอ่ะแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ตกมุกอ่ะ
มา
อะไรอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเปลี่ยนสามลุคใช่ไหมแต่บอกว่าชอบลุคไหนก็เลยบอกว่าชอบลุคค่ะ
อ่า
ก็ปล่อยแห้ง
อ๋
ก็
รู้แต่มันแห้ง
อ
ตั้งใจนะเออตั้งใจปล่อยแห้ง
เออ
ยังตามไม่ทันเลยว่าทำอะไรอ่ะ
เออ
เหรอ
เอาละค่ะจบกันไปแล้วกับ
ค่ะ React เออครับผม
Behind the Scene ครับของวง DEXX ครับเพลง CLANG CLANG เนาะ
ถามความรู้สึกแต่ละคนดีกว่าจบแล้ว Behind the Scene
หล่อ
เราดู MV แล้วใช่ไหมแล้วเราก็มาดู
จริง
Behind กันเพราะฉะนั้น Recap Behind ค่ะเริ่ม
ฮะ
ฮะ
กับใครเริ่มจากใคร
Behind มันมีอะไรให้ recap วะ
หล่อค่ะ
เริ่ม ฮะอันนี้ recap คืออะไรนะคะ
หล่อ all the time handsome all the time
จริง หล่อมาก
หล่อ
หล่อทุกคน
เออ
เหมือนลอยมาเทพ
เออ
หล่ออยู่แล้ว
บุตร
เออเออเออ
อืม
แล้ว MV เท่มากแบบเห็น
ถ้า
จริง
ยิ่งเห็นเบื้องหลังก็แบบมันเท่อะ
ไม่แต่พอเราได้มาดูเบื้องหลังอ่ะเราก็เลยรู้นะ
ชอบ
CG ทำถึงนะ
ว่า ใช่ CG ดีมากแล้วก็กล้องอ่ะเหมือนที่บอกไปในคลิปว่า เราเห็นแล้วว่ากล้องที่เขาใช้ถ่าย MV อะมันคือกล้องใหญ่เนาะแต่กล้องขนาดกล้อง behind the scene อ่ะ
จริง
ก็ยังเวอร์อ่ะก็เลยแบบดูมันดิต้อง
ที่สุด
คือต้องการยกระดับวงการวงอะไรวงจอ
วงการวงการ
วงการอุตสาหกรรมอะไรขนาดนั้นนะซึ่งแบบ
เล่นใหญ่เวอร์
เออไม่เข้าใจอ่ะ
เออเลิศเลิศ
เออก็
อืม
ดีครับ
ค่ะ
ก็แบบดู
ไม่รู้จะ recap อะไรอ่ะมันดีมันคือมันหล่อ
เออก็คือก็เป็นเรื่องเบื้องหลัง
อ
อ่ะ
เออมันหล่อจริงแต่หล่อ
ืม
หล่อเลยหล่อแรง
มาก
เอาเป็นว่าเอ้ยคนใต้
<laughs> เป็นเหนือจ้า
เออ <laughs> ก็เป็นว่าก็เป็น reaction เล็กๆนะครับจากพวกเราแอบ react นะครับกับ react behind the scene วง DEXX เพลงแข็งๆนะครับ
ใช
แคลงแค่ลงนะคะอย่าลืมไปฟังกันนะทุกคน
ใช่อย่าลืมไปฟังนะครับสามารถฟังได้ที่ไหนครับพี่เกม
YouTube จ้า
<laughs> อย่าดูมันดิ music ยังไงนะครับก็
ของ ดูมันดีมิวสิก
DMD Music นะคะ search ได้เลยหรือ
เออ
จ้า
search CLANG CLANG ก็เจอ
อ่า
ใครทุกคนเมนใครกันบ้างอยากรู้
เอางี้ให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าเมนไข่ดีกว่า
เออเฮ้ย
อะไรแล้วเราอ่ะ
ตอน
เออ
react MV ฝ้ายไม่มาเราถามฝ้ายดีกว่าว่าฝ้าย
อ่ะเอ อเออใช่พี่ฝ้ายเมนไข่เพราะว่าปอน
เออ เขาปักเมนกันหมดแล้ว
แต่ว่า ไม่ต้องบอกว่าตอนใน MV อ่ะพวกเราคือมีทั้งเมนก่อน react
ก็
อืม
เมนหลัง
เมนหลังรีแอค
react แล้วเมนทั้งไปดูแบบว่า stage ที่มันเป็นแบบว่า
ใช
ทีป๊อป
่ใช่แต่ว่าฉันล็อกแล้วตอนแต่ปอนนั่งอยู่หลังกล้องตอนนั้นนะปอนเลือกมูยิมอ่ะทีนี้ถามพี่ฝ้ายดีกว่าเมนไข่
performance
ก่อนเหรอ
ก่อนดู
ถ้าก่อนดูจะชอบ ป๋อ
อ่า
แล้วหลังดูล่ะ
หลังดูหลังดูหลังดูดีกว่า
เรารู้ละ
ติวเตอร์
ทุกคนโดนติวเตอร์ตก
เออ
เห็นไหมบอกเลยว่าติวเตอร์สะกดทุกคนดูใช่ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราแอบ
จริง ถูก
react ก็มี react ประมาณนี้ <laughs> ทำไมขับอะไร
อ๋อดู ว่าตัดจบเลย
ไม่แต่จริงติวเตอร์แบบ
หล่อมาก
แบบอย่างวันนั้นเดี๋ยวถ้ามานั่งดูอะข้างๆน่าจะเขียวเพราะว่าแบบ หล่อมากเลย
เขาตากแดดเหรอ
เขียวอะไรอ่ะ
เออ
แล้วตัดแดดทำไมถึงเขียวอะ
เออ
ดำจนเขียวไงไม่เคยได้ยินหรอ
เออ
ตะกอกตะกอก
ออกอากาศ
เจ๊
ไปไป
โอเคโอเคโอเคมีใครจะพูดอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
โอเคครับยังไงนะครับพวกเรานะครับแอบรีแอคนะครับขอฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องแอบรีแอคด้วยนะครับสามารถติดตามแอบรีแอคได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กิ้ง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 
เป็น
สวัสดีครับกดติดตามด้วย
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรวะ
แล้วไม่ฝาก inter fan เลยเหรอ
ไม่ฮะ
ไปครับทุกคนบ๊ายบาย